สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแอมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับอ่ามีรูปน้อง เห็นกันชัดๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีลายเซ็นน้องด้วยนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษของน้องด้วยเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของน้องนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือคุณไข่ น้อง KAIMOOK WARATTAYA ดีสมเลิศอดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะตรีเทพของผมด้วยนะครับก็คือ ตอนที่ผมเริ่มตามวงเนี่ยคุณไข่ก็จะเป็น member ตรีเทพสามคนที่ผมเริ่มตามตั้งแต่ต้นนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ คุณไข่เนี่ยแหละแล้วก็มีน้องสัจจังแล้วก็มีน้องจ๋านะครับแล้วก็จนทุกวันนี้ก็ยังติดตามน้องอยู่เรื่อยๆมาตลอดนะครับแล้วก็ ติดตามน้องนั่นแหละครับไม่ว่าตอนไหนก็ตามนะครับคืออาจจะไม่ได้ติดตามตั้งแต่ก่อน ก่อนน้องเข้าวงเนาะแต่พอน้องเข้าวงมาแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ติดตามมาเสมอนะครับแล้วก็ณช่วงเวลานี้เนี่ยคุณไข่เราก็ทราบกันดีว่าน้องมีเพลงพิเศษของน้องออกมานะครับก็คือเพลงเพราะตอนนี้กำลังดีนะครับที่เออเพลงก็น่ารักคิ้วๆสไตล์คุณไข่นั่นแหละ แล้วก็เพลงนี้ก็อิงถึงชีวิตของคุณไข่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมว่าชีวิตของน้องนะแบบไม่ว่าตอนนี้ตอนนั้นหรือตอนไหนอ่ะ ชีวิตของน้องกำลังดีทุกครั้งเสมอมาจริงๆนะครับไล่มาตั้งแต่ก่อนเข้าวงเลยก็แล้วกันนะครับตอนนั้นเนี่ย จากข้อมูลที่เราทราบมาก็คือ น้องเกิดที่เยาวราชเนาะเป็นเศรษฐีนีเยาวราช <laughs> ฟูลเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับก็ชีวิตเติบโตที่เยาวราชนั่นแหละครับแล้วก็ ชีวิตของน้องก็ ถูกเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีนะครับคุณพ่อคุณแม่น้องอบรมให้น้องแบบมีทัศนคติในการใช้ชีวิต ที่ดีนะครับกล้าคิดกล้าทำอยากทำอะไรดีๆก็ทำได้เต็มที่เลยนะครับอย่างคุณไข่เนี่ยเขาก็จะชอบเย็บปักถักร้อยเนาะก็ ไปซื้อของซื้อ อุปกรณ์จากเย็บผ้าซื้อผ้าซื้ออะไรมาทำเองก็เป็นชุดสวยๆอย่างที่เรา ทราบกันดีนะครับหรือว่าคุณไข่ชอบ ทำขนมเนี้ยก็ได้รับการอุดหนุนเขาเรียกว่าสนับสนุนจากครอบครัวเต็มที่นะครับซื้อเตาซื้ออุปกรณ์ทำครัวอะไรต่างๆก็จะเห็นเลยว่า นั่นแหละชีวิตของคุณไข่ตอนนั้นก็ เหมือนเป็นแม่ศรีเรือน แม่ศรีเรือนมากๆเลยนะครับแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งคุณไข่ก็อยากที่จะเป็นไอดอลอยากที่จะทำตามความฝันตัวเองนะครับก็มาสมัครเข้า ออดิชั่นเข้าสู่วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ แล้วก็ตามที่คนทราบกันดีน้องก็ผ่านการออดิชั่นเข้ามาเป็น คุณไข่ KAIMOOK BNK โฟร์ตี้เอท สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง BNK โฟร์ตี้เอท ในที่สุดนะครับ แล้วก็ชีวิตในการเป็นไอดอล ของคุณไข่เนี่ยก็ต้องบอกว่า ดีอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าโอ้โหน้องได้รับโอกาสเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ช่วงแรกเนี่ยน้องอาจจะเป็นแบบ เด็กหลังห้อง ที่ไม่ค่อยได้ พูดคุยไม่ค่อยได้สักกล้าแสดงออกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า พอได้คุณครูมาช่วยเติมเชื้อไฟให้น้องให้น้องกล้าลุกขึ้นมาทำตามฝันของตัวเองเนี่ยน้องก็ เต็มที่กับชีวิตเลยนะครับ กล้าพูดกล้าคุยกล้าแสดงออก ต่างๆนานานะครับ ในความเป็นของตัวเองของน้องความคิ้วความน่ารักสดใสของน้องนะครับ หลังจากนั้นน้องก็ได้รับโอกาส หลากหลายนะครับ ติดเซบัสึในซิงเกิลแรกก็คือ ไอตากาต้าหลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสมาเรื่อยๆครับ ติดเซบัสึบ้างเพลงรองบ้าง แล้วก็ unit พิเศษอย่างมิมิกุโมะน้องก็ได้ทำนะครับ รวมถึงตำแหน่ง center ในเพลงที่น้องอยากเป็นที่สุดก็คือเพลง Hashire Penguin ก็ ทำให้เห็นเลยว่าเออ ช่วงเวลาที่น้องใช้ชีวิตอยู่ในการเป็นไอดอลเนี่ยน้องได้ ได้ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆได้รับโอกาสดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ใน ในในช่วงเวลาหกปีในการเป็นไอดอลเนี่ยน้องก็ได้ เขาเรียกว่าได้รู้จักกลุ่มคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับไล่มาตั้งแต่คุณครู ที่ พร้อมที่จะอบรมสั่งสอนสิ่งดีๆให้แก่คุณไข่ตลอดเวลาพร้อมที่จะ ให้กำลังใจคุณไข่ตลอดเวลานะครับรวมถึงเพื่อนพี่น้อง member ที่ จากคนที่ไม่รู้จักกัน ซ้อมด้วยกันกินอยู่ด้วยกันหลับนอนด้วยกัน ทำอะไรด้วยกันหลากหลายผ่านร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับก็ทำให้ สนิทกันจนแทบจะเป็นครอบครัวเดียวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าในกลุ่มของแฟนคลับเองนะครับ คุณไข่ก็มีแฟนคลับ ที่ติดตามน้องเยอะมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าน้องไม่ได้เข้าวงมาก็อาจจะไม่ได้มีกลุ่มแฟนคลับเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็กลุ่มแฟนคลับของคุณไข่เนี่ยก็ อ่ะมันก็อาจจะมีเพิ่มมีลดหรืออยู่กับที่บ้างก็ไม่รู้แหละนะครับแต่กลุ่มที่เหลืออยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขา เขารักแล้วก็เอ็นดูคุณไข่พร้อมที่ให้กำลังใจคุณไข่มาเสมอตั้งแต่ ไม่ว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ใดอ่ะ ในวันที่คุณไข่มีความสุขกลุ่มแฟนคลับเหล่านี้ก็ พร้อมที่จะร่วมแสดงความยินดีคุณไข่เสมอ หรือว่าในวันที่คุณไข่มีความทุกข์โดนบูลลี่โดนกลั่นแกล้งนะครับกลุ่มแฟนคลับเหล่านี้ก็พร้อมที่จะออกมาสู้ออกมา ท้าชนกับคนที่ไม่ให้เกียรติน้องนะครับก็ถือว่า คุณไข่ได้อะไรเยอะมากๆในการเป็นไอดอลของวง สี่สิบแปด บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะครับก็ถือว่าเป็นชีวิตดีๆช่วงหนึ่งของคุณไข่นะครับและก็เมื่อน้อง จบการศึกษาออกมานะครับก็ มาถึงปัจจุบันเนี้ย ชีวิตน้องก็ได้ทำอะไรเยอะแยะ ต่างๆมากมายเต็มไปหมดนะครับอ่ะพูดไปแล้วเรื่องของการ ร้องเพลงนะครับเพราะตอนนี้กำลังดีที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่า โอ้โหว้าวว้าวมากๆเลยนะคือผมก็ ก็รู้แหละว่าคุณไข่อ่ะ มีฝีมือด้านการร้องเพลงอยู่แล้วตอนอยู่ในวงอ่ะน้องร้องเพลงเพราะมากๆนะโฮชิโนะออนโดนี่แบบโอ้เสียงคุณไข่เนี่ยสุดจริงนะครับหรือว่าอย่าง แคนดี้ ฮาชิเร่เพนกวิน อะไรก็แล้วแต่คือคุณไข่มีของอะคุณไข่ เจ๋งมากๆอยู่แล้วนะครับก็พอน้องแกลดจบการศึกษาไปผมก็แอบฝันแล้วว่าอยากให้คุณไข่มีเพลงเดี่ยว เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายน้องก็มีจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้ว น้องก็ยัง ทำโน่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของ ผมว่าไอการทำขนมหรือตัดเสื้ออะไรของน้องเนี่ยน้องก็ยังทำอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้แบบ ทำ คอนเทนต์มาให้เราดูแบบจริงจังเหมือนเมื่อก่อนสมัยที่แบบ ทำคลิปตัดชุดให้เราดูหรือว่าทำคลิปครัวคุณไข่ มาให้เราดูกันอย่างเงี้ยแต่ผมว่าน้องก็ไม่ได้ทิ้งชีวิตอะไรตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วคุณไข่ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะนะครับด้วยตัวได้ลองทำอะไรใหม่เยอะมากที่แบบ ตัวเองเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับอย่าง ถ่ายแบบ photobook ลง photobook อย่างเงี้ย ก็ทำมาสองเล่มและนี่ก็จะเป็นเล่มที่สามที่ออกมาเริ่มน่าจะเริ่ม pre-order กันแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นอยู่แวบๆก็ เห็นเลยว่า โอ้คุณไข่เจ๋งจริงๆนะครับมันไม่ได้เจ๋งเพียงแค่แบบอ่าน้องเป็นแบบถ่ายรูปเฉยๆนะมันเจ๋งเรื่องของระบบการจัดการอะไรต่างๆของน้องด้วยที่ ต่อไล่ตั้งแต่ photobook แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงทำ fan meet ที่คุณไข่ก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการคิดคอนเซ็ปต์คิดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วก็ งานก็ออกมาประทับใจหลายๆคนนะครับเท่าที่ได้ยินเสียง กันมานะครับผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป ร่วมงานแฟนมีตของน้องนะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสจะจะไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าคุณไข่ก็คือคนสำคัญ ในการติด ช่วงเวลาที่ผมติดตามวง บี เค สี่สิบแปด ยุคแรกๆเหมือนกันจนถึงทุกวันนี้ด้วยก็ยังเป็นคนสำคัญอยู่ผมก็อยากไป สนับสนุนงานใหญ่ๆของน้องเช่นกันนะครับเพราะว่าอ่ะอย่างงานล่าสุดเนี่ย งาน เอ่อ Cat แคทมือสองเนี่ยน้องมาเปิดบูธขายของ ผมก็ ไปอุดหนุนน้องนะซื้อเสื้อตัวนี้มาเนี่ยแหละแล้วก็ได้ลายเซ็นจากน้องด้วยน้องก็ เซ็นให้ผมแล้วก็ให้ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็คุยพูดคุยกับผมแบบอย่างเป็นกันเองเหมือนเดิมยังจำผมได้เหมือนเดิมด้วย ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปแหละว่า ในวันนั้นผมก็ได้ร้องเพลงแรปให้คุณไข่ฟังด้วยที่แต่งมานานแล้วอยากร้องให้คุณไข่ฟังมากๆก็ได้ ทำตามที่ตั้งใจไว้สักทีนะครับก็ ก็เห็นเลยแหละว่าคือพอได้เห็นคุณไข่ในวันนั้นก็รู้สึกเลยว่าเออชีวิตของน้องก็ กำลังดีเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ว่า ตอนอยู่ในวงดีขนาดไหนตอนออกจากวงมาชีวิตของน้องก็ พาตัวเองผ่านไปสู่ที่ดีๆได้อีกเช่นเคยนะครับก็ชื่นชมในตัวคุณไข่มากๆนะครับก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้คุณไข่ มีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนานะจ๊ะสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ขอให้มีคนดีๆมารักมาเอ็นดูหนูเยอะๆพี่ก็ จะติดตามหนูตลอดไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนไม่มีวันทิ้งไปไหนแน่นอนสัญญา สัญญานะสัญญาเลยว่า พี่จะติดตามหนูจะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ